รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สหกรณ์คือเจ้าของร่วมกัน สมัครสมานสามัคคีจุนเจือ ทุ่มแรงงานเทแรงใจช่วยเหลือ พวกเรามีพลังใจเหลือเฟือ ช่วยกันคิดเพื่ออนาคตของเรา สหกรณ์เราทำงานร่วมกัน ทั้งเธอและฉันมุ่งมั่นพัฒนา ไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคนานา ไม่ท้อถอยไม่รอคอยโชคชะตา เข้มแข็งฟันฝ่าปัญหายังท้าทาย คิดเราคิดสร้างสรรค์ เช้าส่งเสริมสหกรณ์ไม่เคยย่อหย่อนเราร่วมแรงร่วมใจ คิดเพื่อประเทศไทย ทำเราทำด้วยใจ สหกรณ์ยุคใหม่ก้าวไกลพัฒนา
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการสหกรณ์ยุคใหม่ก้าวไกลพัฒนากับผมเจกรัตนะตั้งตระกูลครับทุกเช้าวันอังคาร 5:30 เป็นต้นไปเราจะมาพบกันแบบนี้เป็นประจำทุกๆสัปดาห์นะครับ ท่านผู้ชมครับที่ผ่านมาสหกรณ์ถือว่าเป็นสถาบันที่คอยวางรากฐานและสร้างภูมิคุ้มกันให้กับพี่น้องเกษตรกรไทยมาอย่างต่อเนื่องหลายทศวรรษแล้วนะครับในช่วงนี้สถานการณ์ราคายางพาราตกต่ำรัฐบาลจึงเห็นความสำคัญในเรื่องนี้พยายามที่จะหามาตรการในการเข้าไปช่วยเหลือพี่น้องชาวสวนยางนะครับซึ่งก็รวมไปถึงการนำระบบสหกรณ์เข้าไปในการแก้ไขปัญหานี้ด้วยเช่นเดียวกัน วันนี้ครับน้องเอ๋จะพาท่านผู้ชมไปเยี่ยมชมสหกรณ์กองทุนสวนยางบ้านห้วยไตจำกัดที่จังหวัดพัทลุงซึ่งที่นี่ครับเคยได้รับรางวัลสหกรณ์ดีเด่นระดับชาติเมื่อปี 2548 ประเภทสหกรณ์ผู้ผลิตยางพารามาแล้วด้วยนะครับที่นี่จะมีความโดดเด่นในเรื่องของการบริหารจัดการที่โปร่งใสเชื่อถือได้และเขามีวิธีการในการที่จะดูแลสมาชิกที่เป็นชาวสวนยางอย่างไรบ้างเราจะไปติดตามกันนะครับแต่ก่อนที่จะไปดูนะครับช่วงแรกนี้ไปดูสาระดีๆกันก่อนในช่วงของทั่วถิ่นแดนสหกรณ์ครับ
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะ จากปัญหาด้านผลผลิตและราคาสินค้าเกษตรตกต่ำจึงเป็นเรื่องยากนะคะ ที่เกษตรกรแต่ละคนจะแก้ปัญหาได้สำเร็จตามลำพัง เกษตรกรก็จะต้องร่วมมือกันแก้ไขปัญหาโดยการรวมกลุ่มกันค่ะ สหกรณ์การเกษตรเป็นสหกรณ์ประเภทหนึ่งนะคะ ที่จัดตั้งขึ้นในหมู่ผู้ที่มีอาชีพทางการเกษตร รวมตัวกันจัดตั้งขึ้น และจดทะเบียนเป็นนิติบุคคลต่อนายทะเบียนสหกรณ์โดยมีจุดมุ่งหมายเพื่อแก้ไขความเดือดร้อนในการประกอบอาชีพของสมาชิก และก็ช่วยยกระดับฐานะความเป็นอยู่ของสมาชิกให้ดีขึ้น รวมถึงการดำเนินธุรกิจรวบรวมหรือรับซื้อผลผลิตจากสมาชิกและเกษตรกรทั่วไปของสหกรณ์การเกษตรทำให้มีอำนาจการต่อรองด้านราคามากขึ้นที่สำคัญก็คือการจำหน่ายผลผลิตในราคาที่เป็นธรรมค่ะ
พี่น้องเกษตรกรพี่น้องสมาชิกสหกรณ์เนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยมีความชำนาญในเรื่องการผลิตสินค้าต่างๆที่ตัวเองมีความชำนาญไม่ว่าข้าวไม่ว่ายางพาราหรือต่างๆที่เขาผลิตนะครับ แต่ว่าสิ่งที่พบก็คือว่าเรื่องของการจำหน่าย พี่น้องสมาชิกสหกรณ์พี่น้องเกษตรกรเนี่ยหาช่องทางจำหน่ายไม่ได้เพราะการที่ส่งเสริมให้มีตลาดต่างๆในแต่ละพื้นที่ในแต่ละอำเภอแต่ละตำบลเนี่ยก็เป็นการเพิ่มช่องทางให้กับตัวเกษตรกรในการที่จะมีช่องทางจำหน่ายมากกว่าเดิมที่เกิดขึ้นนะครับ ตลาดที่เกิดขึ้นเนี่ยบางครั้งเนี่ยอาจจะไม่ได้จำหน่ายทุกวัน หรือจำหน่ายทุกวันก็แล้วแต่เนี่ยพี่น้องสมาชิกก็จะได้มีโอกาสได้มารู้จักการค้าการขายมารู้จักบริหารการจัดการในการสินค้าตัวเองให้อย่างมีประโยชน์จะได้รู้ราคาว่าปัจจุบันเนี่ยสินค้าที่ตัวเองผลิตเนี่ยราคามันควรจะเป็นเท่าไหร่อย่างไรในการที่ได้มีตลาดขึ้นมาเพราะฉะนั้นทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์กรมส่งเสริมสหกรณ์ก็จะให้ความสำคัญนี้กรมส่งเสริมสหกรณ์เราก็จะเน้นว่าตลาดเหล่านี้ต้องเป็นตลาดที่พี่น้องเกษตรกรพี่น้องสมาชิกมาขายเองเขาจะได้มาเรียนรู้การขายแล้วก็เขาจะได้ศึกษาแล้วเขาจะได้ผลิตสินค้าตามที่ตลาดต้องการว่าขณะนี้ที่เขาผลิตสินค้าต่างๆเนี่ยมันมีความต้องการของตลาดไหมข้าวที่ผลิตนี่ควรจะเป็นข้าวอย่างไหนนะครับหรือผลผลิตต่างๆเนี่ยทำอย่างไรที่จะได้คุณภาพดี ว่าผู้บริโภคเนี่ยประชาชนที่มาซื้อเนี่ยต้องการสินค้าแบบไหนก็จะได้เรียนรู้เหล่านี้ไปเพื่อไปปรับปรุงและพัฒนาอาชีพตัวเองเพื่อ ให้มีรายได้เพิ่มขึ้นจากสินค้าที่มีอยู่แล้วนะครับการขยายผลเนี่ยเราก็ไปสู่สหกรณ์ในแต่ละพื้นที่ซึ่งสหกรณ์การเกษตรเนี่ยเรามีทุกอำเภออยู่แล้วเพราะฉะนั้นหลายหลายแห่งที่เขามีตลาดกลางอยู่ก็มีหลายแห่งที่มีลานตากสิ่งว่างๆอยู่เนี่ยเราก็เชิญชวนให้เขาว่าสิ่งเหล่านี้มาทำเป็นตลาดชุมชนตลาดเกษตรกร ให้พี่น้องสมาชิกสหกรณ์ได้มีโอกาสมาร่วมซื้อร่วมขายกันมันต้องขยายผลไปที่สหกรณ์ซึ่งมีความเข้มแข็งอยู่แล้วผมคิดว่าเนี่ยเราได้ให้นโยบายไปแล้วกับสหกรณ์การเกษตรต่างๆว่าเหล่านี้ต้องเป็นการที่ช่วยเหลือสมาชิกสหกรณ์ให้มีช่องทางการตลาดให้มากขึ้น
ด้วยเหตุนี้แหละค่ะกรมส่งเสริมสหกรณ์จึงให้ความสำคัญต่อระบบสหกรณ์ซึ่งเป็นองค์กรทางเศรษฐกิจและสังคมที่สมาชิกร่วมกันจัดตั้งเพื่อช่วยเหลือซึ่งกันและกันภายใต้ความมุ่งมั่นในการบริหารจัดการของคณะกรรมการดำเนินการและฝ่ายจัดการอย่างมีประสิทธิภาพเพื่อประโยชน์ของมวลสมาชิกการสนับสนุนงบประมาณเพื่อพัฒนาการตลาดกลางสินค้าเกษตรและโอท็อปโดยระบบสหกรณ์จะสามารถให้บริการสมาชิกและเกษตรกรในพื้นที่ทำให้ลดต้นทุนค่าใช้จ่ายในการเดินทางทำให้สมาชิกและเกษตรกรในพื้นที่มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนั่นเองค่ะ
โอ้โหเสร็จสักทีนะคะพี่สงครามกว่าจะได้น้ำยางพาราแต่ละหยดเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะคะเนี่ยแต่ว่าพวกเราก็ทำสำเร็จแล้วดีใจจังเลยค่ะเอ้าคุณผู้ชมมาแล้ว สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการของเรานะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยก็มาอยู่ที่จังหวัดพัทลุงแล้วด้วยค่ะ มาช่วยพี่เขากรีดยางพารานะคะ แหมมาถึงนี่ทั้งทีนี่นะคะ ก็ต้องลองกรีดยางพารานิดนึง เพราะว่าที่นี่ถือว่าเป็นอีกแหล่งหนึ่งค่ะ ที่มีการปลูกยางพาราเป็นจำนวนมากในประเทศไทยของเรา แล้วน้ำยางเหล่านี้เขาเอาไปทำอะไรต่อ มีการบริหารงานอย่างไร วันนี้จะขอพาคุณผู้ชมไปที่สหกรณ์กองทุนสวนยางบ้านห้วยไตจำกัดค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปรู้จักสหกรณ์แห่งนี้กันนั้นเอว่าเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับสมาชิกสหกรณ์กันก่อนเลย นั่นก็คือพี่สงครามนั่นเองค่ะ สวัสดีอีกรอบค่ะ พี่สงครามคะตอนนี้น้ำยางพาราที่สวนเนี่ยเป็นยังไงบ้างคะ
ตอนนี้ก็ได้ผลน้อยอยู่เพราะว่าช่วง หลังจากผลัดใบขึ้นมานะครับผมหลังจากผลัดใบขึ้นมาก็คุณภาพน้ำยางจะน้อยลงนิดนึงต้องใช้เวลาใส่ปุ๋ยยางอีกสักพักหนึ่งครับผม ครับ
แล้วทางสหกรณ์ได้มีการช่วยเหลือหรือว่าให้คำแนะนำในการปลูกยางพาราให้มีคุณภาพกับเราไหมคะ
ครับมีช่วยเหลือครับคือสหกรณ์จะไปสั่งปุ๋ยจากโรงงานมาราคาต้นทุนเอามาให้กับสมาชิกได้ใช้ครับจะได้เพิ่มผลผลิตน้ำยางขึ้นมาเยอะๆครับผม
แล้วนอกจากนี้ยังได้ให้ความรู้หรือว่าช่วยเหลือเราในเรื่องอื่นอีกไหมคะสำหรับสหกรณ์นะคะ
ได้ช่วยเหลือในเรื่องของให้ความรู้ในการกรีดยางพาราให้มีคุณภาพทำน้ำยางให้มีคุณภาพขึ้นมาครับผม
แล้วอย่างความรู้เรื่องของหลักการวิธีการอุดมการณ์ของสหกรณ์ล่ะคะ ทางสหกรณ์เขาได้ให้ความรู้เรากับเรื่องนี้ไหม
ได้ให้ความรู้ครับได้ให้ความรู้ครับประมาณ 3-4 เดือนแต่ละปีก็ 3-4 เดือนครั้งทำให้ออกให้ความรู้กับสมาชิกครับเพื่อจะทำให้ผลผลิตของเรามีคุณภาพขึ้นมาครับผม
แล้วพี่สงครามมองว่าการที่ทางสหกรณ์มาให้ความรู้เราแบบนี้ ทั้งในเรื่องของประโยชน์ของการพัฒนาคุณภาพของยาง แล้วก็หลักการอุดมการณ์ของสหกรณ์เนี่ยมีประโยชน์ต่อตัวเรายังไงบ้างคะ
โอ้มีประโยชน์เยอะมากเลยครับหนึ่งเราต้องได้ประโยชน์เต็มที่จากที่เราทำแต่ละอย่างออกมาคือพ่อค้าคนกลางต้องไม่มาตัดราคาเราครับเราขายตรงกับสหกรณ์สหกรณ์ก็พาไปขายตรงกับทางตลาดกลางยางพาราครับผมได้ราคาเต็มที่ไม่ต้องมีการตัดต่อจาก พ่อค้าคนกลางครับผม
แล้วถ้าเกิดว่าเปรียบเทียบก่อนที่เราจะมาเป็นสมาชิกของสหกรณ์
ครับผม
กับหลังจากที่เรามาเป็นสมาชิกของสหกรณ์ชีวิตเรานี่เปลี่ยนไปไหมคะ
อ๋อก็เปลี่ยนครับเปลี่ยนแนวโน้มก็เปลี่ยนขึ้นไปเรื่อยๆนะครับอยู่ที่ตัวเราด้วยนะครับอยู่แนวโน้มก็เปลี่ยนขึ้นไปครับจากราคาที่เราไปขายวันต่อวันกลับมาเราขายเดือนหนึ่งก็เบิกจ่ายกัน3 ครั้งครับราคามันก็ ต่างกันเยอะครับจากข้างนอกครับ
พี่สงครามคะนอกจากการที่สหกรณ์มาให้ความรู้เราในการแก้ปัญหาแล้วเขายังช่วยอะไรเราอีกไหมคะในการแก้ปัญหาในสิ่งที่เราเจอ
อ๋อก็ จะหาวิทยากรมาแนะนำเรื่องปัญหาต่างๆให้กับสมาชิกในสหกรณ์เนี่ยได้รับรู้ถึงปัญหาได้รับทราบวิธีการแก้ไขปัญหาครับผม
มาลงพื้นที่กับเราเลยไหมคะ
มาลงพื้นที่ครับผม
คือมาดูสวนของเราเลยว่ามีปัญหาอะไรบ้าง
ครับผม
แล้วก็แนะนำในเชิงปฏิบัติด้วย
ครับผม
พี่สงครามคะประโยชน์จากการที่เราเข้าใจเรื่องการพัฒนาคุณภาพยางที่สหกรณ์เขาแนะนำเนี่ย
ครับ
มีประโยชน์อย่างไรคะ
อ๋อมีประโยชน์เยอะเลยครับจะเราสามารถรวมกลุ่มกันได้เพื่อต่อรองราคาจาก พ่อค้าคนกลางไม่มากดราคาของพวกเรานะครับผม
แล้วประโยชน์จากการที่เราเข้าใจหลักการวิธีการอุดมการณ์สหกรณ์
ครับ
มีประโยชน์ต่อตัวเราในการดำรงชีวิตประจำวันยังไงอะคะ
อ๋อมีประโยชน์เยอะครับเราสามารถได้รับผลผลิตที่ยาวนานครับ เราไม่ต้องไปเสียผลประโยชน์จากตรงนี้ได้เพราะมันจะใช้ประโยชน์ได้เยอะครับผมเราสามารถใช้ประโยชน์ได้ยืนยาวครับ
ดีจังเลยค่ะอุ้ยดูท่าทางว่าน้ำยางเนี่ยจะออกมาเยอะแล้วนะคะน้ำยางพาราเหล่านี้เนี่ยเมื่อเราได้แล้วจะเอาไปทำอะไรต่อล่ะคะพี่สงคราม
อ๋อเราก็เก็บรวบรวมน้ำยางข้นไปเพื่อให้โรงงานเขาสหกรณ์เขาผลิตถ้ายางแผ่นรมควันราคาสูงขึ้นเขาก็ทำยางแผ่นรมควันครับแต่ถ้าน้ำยางข้นราคาสูงก็เปลี่ยนเป็นน้ำยางข้นครับผมไปส่งน้ำยางข้น
อ๋อ นี่แสดงว่าก็มีโรงงานยางแผ่นรมควันใช่ไหมล่ะคะโอ้ยเอ๋อยากเห็นจังเลยค่ะว่าจะเป็นยังไง ถ้าเกิดว่าได้ไปแล้วก็มีคนให้ความรู้ด้วยก็คงจะดีสิคะ
อ๋อมีครับมีท่านสกจ.จังหวัดพัทลุงและก็ท่านประธานคอยรับอยู่แล้วครับไม่มีคนครับ
โอ้ยอย่างนี้ต้องรีบไปแล้วล่ะค่ะคุณผู้ชม วันนี้ต้องขอขอบพระคุณพี่สงครามมากนะคะ ขอบพระคุณค่ะ
ครับผม
คุณผู้ชมคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปด้วยกันเลยค่ะ
สหกรณ์ได้ช่วยในลักษณะที่ว่าเมื่อมีการรวมกลุ่ม เราก็สามารถที่จะไปแข่งขันกับพ่อค้าคนกลางได้ ยางของเรามีคุณภาพมากขึ้น แนะนำนะครับก็ทำให้ชีวิตครอบครัวของสมาชิกมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น
หลังจากที่เอ๋ไปกรีดยางพารามาแล้ว ตอนนี้เอ๋ก็พาคุณผู้ชมมาอยู่ที่โรงงานยางแผ่นรมควันแล้วล่ะค่ะ และเอ๋ก็ไม่ได้อยู่คนเดียวนะคะ เพราะว่าตอนนี้เอ๋อยู่กับท่านประธานสหกรณ์กองทุนสวนยางบ้านห้วยไตจำกัดค่ะ และท่านสหกรณ์จังหวัดพัทลุงอีกด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ดีครับดีครับ
สวัสดีครับ
งั้นก่อนอื่นเอ๋ขอถามท่านสกจก่อนเลยละกันนะคะ ว่าตอนนี้สถานการณ์ของยางแผ่นรมควันเป็นอย่างไรบ้างคะท่าน
สถานการณ์ยางแผ่นรมควันตอนนี้ก็ค่อนข้างที่จะซบเซานิดนึงนะครับ ส่วนใหญ่สหกรณ์ในภาคเกษตรเราสหกรณ์กองทุนสวนยางในจังหวัดพัทลุงจะขายน้ำยางนะครับ เนื่องจากว่า1แรงงานก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่2ค่าแรงนะครับ ค่าแรงก็เพิ่มขึ้น แล้วก็ไม้ฟืนพวกต้นทุนการผลิตสูงขึ้นนะครับ เน้นไปในเรื่องน้ำยางข้นนะครับ
แสดงว่าตอนนี้เน้นในเรื่องของน้ำยาง แต่ว่าก็ต้องเน้นในเรื่องของคุณภาพด้วย
ครับ ใช่ครับใช่
แล้วตอนนี้เนี่ยทางสหกรณ์จังหวัดเองได้มีการส่งเสริมในเรื่องของการพัฒนาคุณภาพของยางพารา หรือว่าการแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นอย่างไรบ้างอะคะ
การแก้ไขปัญหานี้เราก็แก้ไขเป็น 2-3 ส่วนนะครับ ส่วนแรกก็มีเจ้าหน้าที่นะครับ เจ้าหน้าที่ซึ่งอยู่ตามอำเภอต่างๆนะครับ
ค่ะ
เขาก็เข้ามาให้คำแนะนำนะครับในเรื่องยาง ส่วนที่2ก็เรื่องของเงินทุนหมุนเวียนนะครับ ซึ่งเป็นโครงการของรัฐบาลของกระทรวงเกษตรของกรมส่งเสริมสหกรณ์ที่ให้เงินทุนหมุนเวียน ทั้งประเทศนะครับประมาณ56จังหวัดนะครับเงินทุนหมุนเวียนนี่หมื่นล้านนะครับแล้วอีก 5,000 ล้านนี่ก็เป็นส่วนของในเรื่องของไปทำเพิ่มผลผลิตยางนะครับเช่น ต่อเติมโรงลมนะครับซื้ออุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือแล้วก็มีเงินทุนเข้าไปเสริมด้วยครับ
ค่ะมาที่ด้านของท่านประธานบ้างดีกว่าค่ะอยากจะให้ช่วยเล่าหน่อยค่ะว่าจุดเริ่มต้นของสหกรณ์กองทุนสวนยางบ้านห้วยไตจำกัดนั้นมีจุดเริ่มต้นอย่างไรคะ
สหกรณ์ของเรานี่ก็ประกอบก่อตั้งมาก็ประมาณสัก20 ปีแล้วครับก็ช่วงประมาณพ.ศ. 2538 นะครับเริ่มสหกรณ์นี้ก็มีสมาชิกไม่ถึง50 คนนะครับมีทุนหมุนเวียนอยู่ประมาณสัก 3-4 หมื่นก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีและก็น่าภูมิใจนะครับที่เราประกอบกิจการมาเป็น 20 ปีไม่เคยประสบกับปัญหาเรื่องขาดทุนจนกระทั่งเรามาอยู่ในปีปัจจุบันเนี่ยมีทุนหมุนเวียนอยู่เป็น10 ล้านนะครับ
แล้วอย่างหลักการวิธีการอุดมการณ์ของสหกรณ์ทางสหกรณ์เองได้ส่งเสริมให้สมาชิกเขาเรียนรู้ในเรื่องนี้ยังไงบ้างอะคะ
ก็ทำให้สมาชิกเนี่ยมีความเหนียวแน่นในสหกรณ์ถ้าเราไปดูการบริหารจัดการย้อนหลังมาแต่ละปีแต่ละปีเนี่ย ของเราเนี่ยมันจะสมาชิกจะเพิ่มขึ้นนะครับแต่เดี๋ยวนี้ก็ต้องยอมรับนะครับว่าในส่วนของสหกรณ์เนี่ยเราก็ต้องประสบปัญหากับการแข่งขันที่สูงขึ้นเดี๋ยวนี้เราก็มีพ่อค้าหรือสหกรณ์ต่างๆเยอะมาก
ค่ะ
ทำให้แต่มันก็เป็นส่วนดีนะครับทำให้สมาชิกก็มีตัวเลือกมากขึ้นนะครับแต่โดยรวมๆแล้วก็สมาชิกก็ยังให้ความเชื่อมั่นกับสหกรณ์อยู่ 100% นะครับ
ค่ะและอย่างการพัฒนาคุณภาพยางเราได้มีการสอนสมาชิกของเราให้ปลูกยางพาราที่มีคุณภาพอย่างไรบ้างอะคะ
จะดูแลเรื่องในสวนอย่าให้มันรกร้างและที่สำคัญก็ปุ๋ยก็พยายามจะไม่ให้สมาชิกใช้ปุ๋ยเคมีอะไรพวกนี้ยาฆ่าวัชพืชอย่างนี้นะครับให้ใช้เป็นปุ๋ยชีวภาพปุ๋ยหมักอะไรทำนองนี้นะครับ
แล้วถ้าเกิดว่าสมาชิกของสหกรณ์หันมาปลูกยางพาราที่มีคุณภาพจะมีประโยชน์ต่อทางสหกรณ์อย่างไรบ้างอะคะ
ถ้ายางมันมีคุณภาพนี่มันก็เป็นภาพรวมของประโยชน์ที่สะท้อนกลับไปหาสมาชิกเองนะครับถ้าสมาชิกเอาน้ำยางที่ไม่มีคุณภาพมาเรามาผลิตแล้วเนี่ยมันก็ไม่ได้คุณภาพ 100% นะครับยกอย่างเช่นยางเนี่ยมันต้องเป็นยางชั้น3ยังไม่ยางแผ่นเนี่ยถ้าน้ำยางออกมาไม่มีคุณภาพอาจจะเป็นยางฟองเป็นชั้น4ชั้น5ทีนี้ราคาเราก็ต่ำลงต่ำลงมันก็ผลกระทบไปหาสมาชิกนะครับ
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าสมาชิกอยากได้ราคาดีอยากมีรายได้หรือว่ากำไรเยอะขึ้นก็ควรจะหันมาปลูกยางพาราที่มีคุณภาพตามคำแนะนำของทางสหกรณ์หรือว่ากรมส่งเสริมสหกรณ์นั่นเองนะคะ
ใช่ครับใช่ครับ
ทราบมาว่าทางสหกรณ์ดูแลรับผิดชอบโรงงานยางแผ่นรมควันด้วยเราต้องมีการดำเนินงานอย่างไรบ้างเหรอคะ
ข้อการบริหารจัดการของสหกรณ์ก็เราก็มีกรรมการเหมือนกับสหกรณ์ทั่วไปที่มารับผิดชอบกันแต่เราก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีและน่าภูมิใจกับกรรมการและก็สหกรณ์เราก็คือว่าเรามาทำงานกันแบบจิตอาสานะครับหมุนเวียนเปลี่ยนกันมาบริหารจัดการ
และอย่างตลาดรับซื้อล่ะคะตอนนี้ทางสหกรณ์มีรองรับให้กับสมาชิกไหมคะ
มีครับตลาดที่จริงแล้วเราก็จะมี ชุมนุมสหกรณ์ชุมนุมสหกรณ์นี่หมายถึงเป็นการรวบรวมจุดของสหกรณ์อีกทีหนึ่งเราก็ไปรวบรวมสหกรณ์ทุกสหกรณ์ในพัทลุงเนี่ยก็ไปรวบรวมแล้วก็ไปส่งให้กับบริษัทอีกทีหนึ่งครับก็เป็นประโยชน์ในเรื่องของราคานะครับ
ค่ะ โอ้โหดูแลสมาชิกทุกขั้นตอนเลยแล้วแบบนี้ทางสมาชิกเขามีผลตอบรับที่ดีอย่างไรกับทางสหกรณ์บ้างคะ
ใช่ครับใช่ครับ ดีครับดีครับสมาชิกนี่ก็ส่วนใหญ่ต้องยอมรับนะครับว่าสมาชิกเนี่ยถ้าว่าคนที่เป็นสมาชิกอยู่นานๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเงินออมของเขานะครับหักจากเงินหุ้นหรือเงินออมเงินเก็บหรือค่าใช้จ่ายอะไรพวกนี้ก็ได้ประโยชน์จากสหกรณ์ครับ
มาที่ทางด้านของท่านสกจบ้างดีกว่าค่ะ
ครับ เชิญเลยครับ
ท่านคะนอกจากการสนับสนุนให้สมาชิกของสหกรณ์หันมาปลูกยางพาราที่มีคุณภาพโดยการให้ความรู้แล้ว
ครับ ครับ
เรายังต้องมีการสนับสนุนในด้านอื่นๆอีกไหมคะ
ด้านวิชาการนะครับด้านวิชาการ
ค่ะ
ต้องไป ประชุมกลุ่มร่วมกับทางสหกรณ์ประชุมกลุ่มแล้วก็ประชุมประธานกลุ่มเลขากลุ่มที่เข้ามาใหม่นะครับเพื่อบางครั้งเขาเป็นสหกรณ์นานๆอาจจะลืมหลักการเหมือนที่หนูว่านะครับหลักการอุดมการณ์วิธีการสหกรณ์ไปเราก็ไปเสริมเข้ามาใหม่อาจจะเป็นสมาชิกคนใหม่ซึ่งอาจจะไม่มีความรู้นะครับในเรื่องของหลักการอุดมการณ์วิธีการสหกรณ์ทางสำนักงานสหกรณ์จังหวัดเองก็จะมีทีมนะครับมีเจ้าหน้าที่นะครับเข้ามาให้คำแนะนำเข้ามาให้การศึกษาอบรมในเรื่องนี้นะครับเป็นประจำนะครับ
แสดงว่าเป็นเรื่องพื้นฐานที่ทุกๆสหกรณ์รวมไปถึงเจ้าหน้าที่ที่อยู่ในสหกรณ์ต้องรู้
ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ ต้องรู้ครับ
อยากจะให้ท่านประธานนะคะช่วยฝากถึงทุกๆสหกรณ์ให้หันมาใส่ใจในเรื่องของหลักการวิธีการอุดมการณ์ของสหกรณ์ด้วยค่ะรวมไปถึงอยากจะให้ท่านสกจนะคะช่วยฝากถึงสมาชิกทุกๆคนรวมไปถึงเกษตรกรที่ปลูกยางพาราให้หันมาปลูกยางพาราที่มีคุณภาพค่ะ
ครับก็ในส่วนของสหกรณ์ก็ฝากไปถึงสมาชิกนะครับว่าเราเนี่ยในสถานการณ์ที่ยาง มันถูกอย่างนี้ราคามันถูกต่ำก็ต้องไปดูแลเรื่องค่าใช้จ่ายนะครับต้องอดออมกันนิดนึงก็สั้นๆแค่นี้ครับ
ครับก็ฝากเกษตรกรทั่วไปนะครับและก็สมาชิกสหกรณ์ในจังหวัดพัทลุงนะครับเราก็ต้อง ใช้ระบบสหกรณ์ให้เป็นการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมของเรานะครับเนื่องจากว่าเป็นระบบที่ คิดว่าน่าจะดีที่สุดในส่วนตัวของผมเองก็เป็นระบบที่แก้ปัญหาเศรษฐกิจและสังคมได้เป็นอย่างดีนะครับในเรื่องของการสหกรณ์การรวมคนนะครับการรวมกลุ่มครับ
วันนี้นี่นะคะได้รับความรู้เกี่ยวกับยางพาราเยอะแยะเลยค่ะต้องขอขอบพระคุณท่านสกจและก็ท่านประธานสหกรณ์ด้วยนะคะขอบพระคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เป็นยังไงบ้างคะพี่ป๊อปวันนี้ได้ความรู้เพียบเลยแต่ว่าตอนนี้เอกต้องขอตัวก่อนนะคะขอไปกรีดยางพาราต่อก่อนละกันค่ะไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณน้องเอ๋มากๆเลยนะครับที่ทำให้เราได้เห็นภาพรวมเรื่องของความมุ่งมั่นในการพัฒนายางทั้งระบบตั้งแต่ต้นจนจบนะครับของสหกรณ์กองทุนสวนยางบ้านห้วยไตจำกัดนะครับไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่เรื่องของการผลิตการตรวจวัดคุณภาพของยางแผ่นรมควันและการส่งเสริมการตลาดซึ่งสามารถที่จะบรรเทาปัญหาความเดือดร้อนของสมาชิกชาวสวนยางที่ได้รับผลกระทบจากราคายางตกต่ำได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวนะครับแต่ว่ากิจกรรมดีๆยังไม่จบแต่เพียงเท่านี้นะครับไปตามกันต่อกันที่เรื่องเล่าชาวสหกรณ์ครับ
อรุณสวัสดิ์ค่ะคุณผู้ชมคะเรื่องเล่าชาวสหกรณ์วันนี้พาคุณผู้ชมมาที่ตลาดกลางสินค้าเกษตรและโอท็อปอำเภอท่าปลาจังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะซึ่งที่นี่นะคะมีการจัดงานเฉลิมฉลองตลาดกลางสินค้าการเกษตรและโอท็อปและเทศกาลกินปลาอำเภอท่าปลาไปเมื่อวันที่ 23 เมษายนที่ผ่านมาค่ะโดยได้รับเกียรติจากนายโอภาสกลั่นบุตรอธิบดีกรมส่งเสริมสหกรณ์เป็นประธานในพิธีเปิดและมีนายถาพร ณ นครสหกรณ์จังหวัดอุตรดิตถ์ว่าที่ร้อยตรีพยุงศักดิ์สุวรรณโนนายอำเภอท่าปลานายสงกรานต์ไพบูลย์ประธานกรรมการพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่สหกรณ์การเกษตรนิคมสร้างตนเองลำน้ำน่านจำกัดให้การต้อนรับค่ะ สำหรับตลาดกลางสินค้าเกษตรและโอท็อปอำเภอท่าปลาแห่งนี้นะคะจัดตั้งขึ้นเพื่อเป็นแหล่งกลางในการซื้อขายสินค้าทางการเกษตรและสินค้าโอท็อปของอำเภอท่าปลาซึ่งจะช่วยให้สมาชิกสหกรณ์และเกษตรกรมีแหล่งจำหน่ายสินค้าที่แน่นอนในราคาที่เป็นธรรมไม่ถูกเอารัดเอาเปรียบจากพ่อค้าคนกลางในเรื่องการชั่งตวงวัดหรือถูกกดราคาในการรับซื้อผลผลิตทำให้เกษตรกรมีรายได้และมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนั่นเองค่ะ และเพื่อเป็นการเปิดตลาดให้ประชาชนได้รู้จักมากขึ้นทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุตรดิตถ์พร้อมด้วยสหกรณ์การเกษตรนิคมสร้างตนเองลำน้ำน่านจำกัดและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจึงได้ร่วมกันจัดงานเทศกาลกินปลาขึ้นระหว่างวันที่ 23-26 เมษายนที่ผ่านมาโดยมีกิจกรรมการประกวดซุ้มศิลปะวัฒนธรรมการประกวดหุ่นปลาจำลองที่สานด้วยไม้ไผ่หรือวัสดุธรรมชาติ การประกวดแปรรูปอาหารที่ทำจากปลาและการจำหน่ายสินค้าของแต่ละตำบลซึ่งก็ได้รับความร่วมมือจากพี่น้องเกษตรกรและประชาชนชาวอำเภอท่าปลาเป็นอย่างดีเลยล่ะค่ะ คุณผู้ชมคะตลาดกลางสินค้าเกษตรและโอท็อปนั้นนับว่าเป็นอีกหนึ่งนโยบายสำคัญของรัฐบาลที่มุ่งหวังจะช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรในการแก้ไขปัญหาด้านผลผลิตและราคาสินค้าเกษตรตกต่ำนะคะซึ่งจะส่งผลให้พี่น้องเกษตรกรมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นอีกทั้งยังเป็นการเตรียมความพร้อมก้าวสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนอีกด้วยล่ะค่ะ สำหรับเรื่องเล่าชาวสหกรณ์วันนี้หมดเวลาลงแล้วนะคะกลับมาพบกับกิจกรรมดีๆของพี่น้องชาวสหกรณ์ได้ใหม่ในสัปดาห์หน้าสวัสดีค่ะ
มาถึงช่วงท้ายรายการนะครับมาอ่านจดหมายและไปรษณียบัตรจากท่านผู้ชมทางบ้านที่ส่งกันเข้ามายังรายการนะครับท่านแรกคุณอัญชรีดีเจริญนะครับจากจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเขียนมาบอกว่าได้ชมรายการของเราแล้วทำให้รู้ว่าสหกรณ์เป็นแนวทางในการแก้ปัญหาทั้งเรื่องของอาชีพการเงินและชีวิตความเป็นอยู่ให้ดีขึ้นให้เกิดความรักความสามัคคีรวมกลุ่มกันเหมือนอยู่ในครอบครัวเดียวกันนะครับให้ชีวิตประจำวันเหมือนกับแบบสหกรณ์นะครับส่วนอีกท่านหนึ่งคุณทิตินันแซ่แต้จากจังหวัดราชบุรีนะครับเขียนมาบอกว่า ได้มีโอกาสติดตามรับชมรายการของเรานะครับเห็นว่าป้ายบอกชื่อผู้ร่วมรายการเนี่ยชัดเจนดีนะครับทำให้ผู้สูงอายุเนี่ยสามารถมองเห็นได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ชอบการดำเนินรายการของทางสหกรณ์ของเรานะครับที่สามารถสร้างภูมิคุ้มกันให้กับสมาชิกสหกรณ์นะครับแล้วก็ทำให้ได้รับประโยชน์ได้รับความรู้มากมายโดยเฉพาะเรื่องของการเกษตรนะครับขอบคุณทั้งสองท่านนี้นะครับท่านอื่นๆอยากจะมีส่วนร่วมกับทางรายการส่งจดหมายหรือไปรษณียบัตรเขียนข้อความแนะนำติชมให้กำลังใจทีมงานกันเข้ามาได้เลยนะครับส่งเข้ามาตามที่อยู่ที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอแล้วก็จะได้รับเสื้อสวยๆส่งมอบจากทางรายการส่งไปให้ถึงที่บ้านเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมครับนอกเหนือจากการที่เจ้าหน้าที่ส่งเสริมสหกรณ์จะลงพื้นที่ไปพบปะพูดคุยให้คำแนะนำกับสมาชิกสหกรณ์ในส่วนของเจ้าหน้าที่กรมส่งเสริมสหกรณ์นั้นก็ยังเข้าไปถ่ายทอดเรื่องของหลักคิดอุดมการณ์หลักการวิธีการของสหกรณ์ควบคู่กันไปด้วยนะครับเพื่อเป็นการเพิ่มศักยภาพของผู้ผลิตและผู้แปรรูปยางนะครับให้มีการเติบโตก้าวหน้าอย่างเข้มแข็งภายใต้หลักการของสหกรณ์นะครับซึ่งก็จะเป็นไปตามความสำเร็จและก็เกิดความมั่นคงอย่างยั่งยืนในระยะยาวนั่นเองนะครับส่วนวันนี้หมดเวลาลงแล้วนะครับแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้าผมเจกรัตนะตั้งตระกูลและทีมงานสวัสดีครับ
สหกรณ์ช่วยเป็นหูเป็นตาดูแลรักษาผลประโยชน์ให้เท่าเทียมยึดปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมีคุณธรรมนำทางดังแสงเทียนสังคมไม่เสี่ยงท้องถิ่นไม่ยากจน สหกรณ์มีความสามัคคีคิดดีทำดีเพื่อวันนี้ประเทศไทยด้วยสมองและสองมือคนไทย รวมพลังพัฒนาชาติไทยสู่ความยิ่งใหญ่ประเทศไทยจงเจริญ